สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย วันนี้หัวข้อความเป็นธรรมของ คอนเทนต์จะมาเล่าเรื่อง การเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับ เขาจะยุบสภาให้ไม่ให้ยุบ แล้วจะเลือกนายก มาเลือกมายุบสภา เลือกมาทำไม 3-4 เดือนเลือกมาทำไมให้เขามาทำอะไร จะปราบไหมยาเสพติดนะปราบไหมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เขาทำอะไรให้บ้านเมืองแจกเงินแจกทองดีๆทำไมอ่ะคนดีอยู่ไม่ได้เหรอบ้านนี้อ่ะ ทำอะไรผิดหมด แล้วเขาจะมีกำลังใจทำเหรอทำไปก็ แล้วคุณเท่งคุณเชื่อเหรอว่าเขาจะเอาคุณไว้ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย วันนี้หัวข้อความเป็นธรรมของ คอนเทนต์จะมาเล่าเรื่อง การเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับ เขาจะยุบสภาให้ไม่ให้ยุบ แล้วจะเลือกนายก มาเลือกมายุบสภา เลือกมาทำไม 3-4 เดือนเลือกมาทำไมให้เขามาทำอะไร จะปราบไหมยาเสพติดนะปราบไหมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เขาทำอะไรให้บ้านเมืองแจกเงินแจกทองดีๆทำไมอ่ะคนดีอยู่ไม่ได้เหรอบ้านนี้อ่ะ ทำอะไรผิดหมด แล้วเขาจะมีกำลังใจทำเหรอทำไปก็ แล้วคุณเท่งคุณเชื่อเหรอว่าเขาจะเอาคุณไว้ สวัสดีครับ